สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำหล่อฮังก้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลแห้งของหล่อฮังก้วยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องแกะนะคะ แล้วก็แกะในส่วน ที่เป็นเนื้อแล้วก็เมล็ดออกมา แล้วเรานำ ไปต้มนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ มาใส่น้ำนะคะ ส่วนจะใส่น้ำลงไป 3 ลิตรนะคะ ต่อ ลูกหล่อฮังก้วยเนื้อ หล่อฮังก้วยประมาณ 3 ลูกนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ จากนั้นก็ รอให้น้ำ เคี่ยวจน ให้น้ำงวด ลงประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำที่เราใส่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ น้ำ หล่อฮังก้วยตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เป็นน้ำตาลสีเข้มนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็พักให้มันให้น้ำเย็นนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะคะ จากเย็นแล้วนะคะ เราก็ เอามากรองนะคะ กรองเอา เมล็ดแล้วก็เปลือกออกนะคะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำหล่อฮังก้วย เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนทำก็คือใส่น้ำ3 ลิตรนะคะ เคี่ยวจนให้ได้ 1.5 ลิตรนะคะ ให้ได้ครึ่งของน้ำนะคะ เราก็จะได้ น้ำที่เข้มข้นนะคะ ไว้ทำกับข้าวนะคะ หรือว่าไว้เอา ใส่น้ำแข็งชงดื่มเวลากระหายน้ำ หวานๆนะคะ ตอนนี้จะทำ กาแฟเย็นนะคะ กาแฟดำเย็นนะคะ ปกติ เราจะผสมน้ำตาลอิกนิทอดไปนิดนึงนะคะ ตอนวันนี้เราจะใส่ น้ำเชื่อมหล่อฮังก้วยลงไป นะคะ แล้วก็ผสมน้ำหล่อฮังก้วยไป นิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟเย็น กาแฟดำเย็นผสมน้ำหล่อฮังก้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ